สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนมีข้าวผัดจ้าข้าวผัดกุนเชียงพี่น้องจ้า พร้อมกับแตงกวาต้นหอมจ้า แล้วก็พริกน้ำปลาพี่น้องแบบง่ายๆเลยจ้ะ ง่ายๆพร้อมกับน้ำหนึ่งแก้ว <laughs> ลองข้อมากินนำกันเด้อพี่น้องก่อนอื่นแม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมแม่เทียนเด้อค่ะรับรองไปทุกบ้านเด้อค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะด้วยความจริงใจจ้า มาจ้าบัดมากินนำกันเด้อค่ะ มาพี่น้อง พริกน้ำปลาแม่เทียนแบบใส่บักนาวเลยเด้อค่ะแม่เทียนก็เลยบ่ได้บ้อมบีบอีก แซ่บมากพี่น้องจ้า มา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 ค่ะ ข้าวผัดกุนเชียงจ้ามา คะน้าเด้อค่ะ คะน้างามงาม ใส่พริกเยอะๆพริกน้ำปลา กินง่ายๆค่ะมื้อนี้ ข้าวจานเดียว สุดยอด กินลาบกินผักก็สะใจเนาะแม่เทียนชอบ เอาต้นหอม จับพี่น้อง คะน้า เลิกงานกลับมาก็รีบทำเลย ง่ายๆพี่น้อง อร่อย ข้าวผัดแม่เทียนผัดเองเลยค่ะ ไม่มีแฉะ ข้าวผัดต้องเอาข้าวที่บ่แฉะเด้อค่ะ มันถึงจะร่วนสวย กุนเชียง พริกน้ำปลา มะนาว ชุด กินเมนูหนักๆ ผมกินเมนูเบาๆ มั่ง นึกอยากไหมพี่น้อง ข้าวผัด กุนเชียง อาหารจานเดียวสุดยอดแล้ว แม่เทียนใส่ไข่สองหน่วย กับกุนเชียง อร่อย ก็หมดเลย เสียงรถขนดินพี่น้อง ขนดินคือค่ำเดี๋ยวเนาะ จังใดเนาะ โอ้ย แซ่บหลาย พริกน้ำปลากระเทียมมะนาว อ๋อ แม่เทียนใส่ขนาดมันเด้อค่ะนี่ มาเดี๋ยววิธีทำให้เบิ่ง การคะน้าอร่อยมากเลยพี่น้อง กินกับเข้ากันน่าดูแล้ว ต้นหอมจะได้ไม่เลี่ยน เห็นน้ำปลาพริก โอ้ แซ่บพี่น้อง อร่อย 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 อยากหลายมื้อละ แค่คนเดียวก็อร่อยได้ อากาศจะเริ่มร้อนแล้วนะพี่น้อง ว่าบ่ แดดกลางเว็นฮ้อนฮ้อน ดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยน ยามเว็นก็แดดฮ้อนบักแฮง แล้วเดิกๆ เหมือนหนาว บ้านแม่เทียนน้ำบ่ไหลสองมื้อเลยพี่น้อง ได้ มันเป็นตาหน่ายครับ น้ำไม่ไหล เทียนได้เอาน้ำถังมาใส่อะ อร่อย อร่อย เห็นไหมพี่น้อง ข้าวมันซุย ไม่แฉะเลย สวย อร่อยมาก แม่เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมหมากมาไก่กวางเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้แม่เทียนนำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ